โยโยโยบ่ายสองโมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝากพักยกเจ็ดสิบเจ็ดในช่องคอมเมนต์ครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์นะครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเวลาตีสองครึ่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์ด้วยนะครับเชลซีจะเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์รับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซเชลซี ยี่สิบสอง แต้มจากการชนะ หก เสมอ สี่ แพ้ แปด นะครับเกมล่าสุดบุกไปแพ้วูฟมา หนึ่งต่อสอง ครับมาริโซโปเชตติโนแถมมีข่าวร้ายด้วยครับทั้งราฮีมเซอร์ลิงกับโคพาลเมอร์สองแนวรุกตัวหลักติดโทษแบนเอนโซเฟอร์นันเดสก็ยังลงไม่ได้นะครับประตูคืนนี้จะเป็นเปโตรวิชเหมือนเดิมนะครับเกมรับก็เบเนชิลกับดีซาซี่ตรงกลางเมอร์เซตไกเซโดคอนเนอร์กาลาเกอร์นะครับแนวรุกก็น่าจะต้องใช้คริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูมาดูเอเก้มิไฮโดรมูดิกหน้าเป้าเป็นนิโคลัสแจ็กสันเหมือนเดิมในขณะที่คริสตัลพาเลซสิบแปด แต้มจากการชนะ สี่ เสมอ หก แพ้ แปด นะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอไบรตันมา หนึ่งหนึ่ง ครับรอยฮอสซันก็หมดสิทธิ์ใช้งานชีคดูคูเร่กับออสเน่เอดูอาร์นะครับประตูเป็นดินเฮนเดอร์สันเหมือนเดิมเกมรับก็มาร์เกฮีกับโจคิมแอนเดอร์สันนะครับกองกลางก็วิลฮิลแนวรุกไมเคิลโอลีเซ่จอร์แดนอายิวชองมาเตต้ายืนหน้าเป้านะครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันเชลซีชนะไปกลับในบ้าน หนึ่งศูนย์ เกมเยือน สองหนึ่ง คู่นี้ก่อนเกมเขามองเชลซีเป็นต่อนะครับเอาง่ายๆฟอร์มแย่ทั้งคู่ครับเชลซีเนี่ยแพ้ สาม จาก สี่ นัดหลังสุดในลีกส่วนพาเลซไม่ชนะในลีกมา เจ็ด เกมติดนะครับเสมอ สาม แพ้ไปถึง สี่ เกมครับดูแล้วเนี่ยแย่กับแย่มาเจอกันแต่ว่าพี่เจยังชอบที่เชลซีมากกว่าในสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับดูแล้วคุณภาพตัวผู้เล่นยังดูน่าสนใจกว่าครับพาเลซมีปัญหาเกมรับจริงๆนะครับชั่วโมงนี้เล่นแบบขาดความมั่นใจแม้ว่าเชลซีก็แย่แต่ว่าบรรดาตัวสำรองก็ไม่ได้ถึงกับว่าห่างจากตัวจริงมากนะครับเกมแบบนี้วัดใจเชลซีในบ้านดีกว่าครับพี่เจตมองว่ามีจังหวะตัดสินเกมที่น่าสนใจกว่าเชลซีจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อยหนึ่งประตูเก็บสามแต้มนะครับให้เชียร์เชลซีเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคน